รวมคลัง Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี มีให้เลือกตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันสิบเก้า มีทั้งขับ สอง และขับ สี่ ราคาเริ่มต้นเพียง เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้ตัดกับสีหนังสีดำแบบนี้ ตรงนี้ก็จะปรับเป็นแบบ digital mode นะคะ มาพร้อมกับจอ Navigator แบบนี้ค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยก็จะเป็น หนังสีดำนะคะ ตัดกับลายไม้แบบนี้ดูพรีเมียมหรูและ luxury มากๆ โลโก้สีเดิมๆแบบแน่นๆแบบนี้นะคะ ฟังก์ชันก็เป็น multifunction ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาแบบนี้เลยค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะเป็นกระจกแบบออโต้ทั้งสี่บานแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีกับตัวลำโพง tweeter นะคะ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างลำโพงเสียงทุ้มแบบนี้ค่ะ บอกเลยว่าฟังก์ชันการใช้งานนะคะ มาแบบครบแบบจัดเต็มค่ะนี่พวงมาลัยด้านนี้นะคะ ด้านซ้ายค่ะเป็นบวกเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ปรับโหมดวางสายรับสายค่ะ ด้านขวาก็จะเป็นแบบ ปรับอัตราการขับขี่นะคะ สามารถดูตรงนี้ได้เลยนี่เห็นไหม กดก็จะสามารถดูอัตราการขับขี่ตรงนี้ได้สะดวกมากๆเลยค่ะ ด้านหลังผู้โดยสารด้านหลังนั่งสบายมากๆนะคะ พื้นที่ทั้งด้านเข่าแล้วก็ศีรษะนะคะ ตรงนี้ก็จะมี power outlet ค่ะ รวมไปถึงปลั๊กเสียบไฟบ้านตรงนี้นะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เข้ามาด้านหลังนะคะ สามารถเก็บของสัมภาระได้เยอะมากๆเลย แล้วก็พับเก็บเป็นที่นั่งได้นะคะ และตรงนี้ก็จะมี power outlet ค่ะ สาดไปด้านหลังก็จะเห็นเลยว่าเพดานเราใหม่มากๆนะคะ และทุกที่นั่งก็จะมีแอร์ทุกที่นั่งไม่ต้องแย่งกันเลยค่ะ โปรโมชั่นเดือนนี้จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ช่วยผ่อนอีก ห้า งวดถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สาม ครั้งหรือ สามหมื่น กิโล และพิเศษสุดๆ ค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ใครที่สนใจก็สามารถโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หรือทัก inbox มาได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสอง ไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ สวัสดีค่ะ